คณะกรรมการผมคุณดูธรรมดาต้องมีห้าท่าน แต่วันนี้หายไปสอง
ตาย ตาย
ไม่ได้ตายคุณไม่เข้าใจ ทีมงานของเราได้ตัดสินแล้ว ถ้าเป็นนักร้องหญิงร้องคู่กับน้องร้องชายต้องคู่สองคนนี้
ระดับแชมป์
ระดับแชมป์ตินาจะได้ไหมพี่ปามี่
พี่ป่าปามี่ไป
จำได้ค่ะ
นี่พี่เบิร์ด featuring โดยตินาไง
อ๋อเหรอ
เออ
ใครขอให้เขาไปร้องเหรอฮะ
คนคนส่งอีเมลส่งอะไรเข้ามาขอ
ไม่ไม่
ใครใครชื่ออะไรชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
นี่ทีมงานบอกผมบอกว่านี่พี่เขาเรียกร้องเข้ามา
ไม่มี อีสองตัวเนี้ยขอร้องเองพี่จริงๆปะโตนี่หนูครอบไปเลยหนูครอบไปเลย
ตั๊กมันไม่น่าจะหน้าด้านขนาดนั้นหรอก
เดี๋ยวใคร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใคร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคุณพูดถึงใคร ต้นหอมหรือไก่หรือไอ้นี่
ต้นหอมกับไก่สิหนูไม่ได้ขอหนูก็อยากจะดูน้ำหน้าซิว่าจะยังไงอะสมศักดิ์ศรีความเป็นแชมป์กับรองแชมป์ไหมดูซิ
หน้าตามเราเหมือนจะว่าเหมือนจะแบบดูถูกเขาโอเคอยากดูแล้ว
ท่านผู้ชมครับต่อไปนี้เป็นโชว์ที่ดีที่สุดของรายการเราที่มีมา
แป๊บนะพี่เดี๋ยวใกล้จะโชว์ยังไง
ใกล้แล้ว
เดี๋ยวหนูแจกของแป๊บหนึ่งอ่ะพี่แป๊บหนึ่ง
กลัวน้ำตาไหลซึ้ง
เอามาอุดหูนี่แหละ
เชิญพบกับโชว์ที่ดีที่สุดของกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน หลังจากโชว์นี้แล้วท่านจะไม่อยากดูอะไรอีกแล้วในชีวิตของท่าน
เพราะว่าเหมือนคุณได้ดูสิ่งที่ดีที่สุดมาแล้ว
ใช่
ดูเสร็จให้เอาตะเกียบจิ้มตาให้บอดตา
ไม่จำเป็นต้องมีดวงตาไว้
ไม่ต้องดูอะไรอีกแล้ว คุ้มค่าแก่การเกิดมาของทุกท่านแล้ว
ครับ
เขาคือเบิร์ดธงชัยและคริสติน่าอากีล่าครับ
ปล่อยใจตัวเองให้มันชื่นช่ำกับความทรงจำที่เคยมี กับความทรงจำที่เคยมี
เฮ้ยพวกคุณอะร้องเพลงกันเนี่ยแดนเซอร์ผมอะเต้นไปถอนหายใจไป เต้นไปเฮ้ย
ว่าแล้วเอ๊ะทำไมเราร้องร้องอยู่ในเสียงฟาด
หนูไม่ได้
ทำไม
หนูไม่ได้
ทำไมตอนออกมาแล้วมีอะไรกัน ทำไมพี่
ต้นหอมครับ
ค่ะ
ร้องเพลงของใคร
ร้องเพลงของจีนา
ตินา
ใช่
ตินากูเคยเห็นใส่ชุดนี้ ถามจริงตินาเคยใส่ชุดนี้แน่ตินาเนี่ยมึงเชื่อมชุดแดนเซอร์ไปใส่อย่างเป็นตินามากกว่าเลย
มันใส่เยอะขนาดนั้นหนูจะเอาอะไรไปสู้มันละป๋า
โอเค
บอกว่าให้อ่านอ่านไลน์กรุ๊ปให้ร้องตีนามันนึกว่าร้องเดบบี้บาซู
ดูสิ
ไม่มีตินาไม่มีชุดเนี้ยป๋าไม่มี
นะ
เราร้องเหมือนป่ะล่ะ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
ขอโทษขอโทษ
ดูดูดูพี่แอนดูพี่แอนนี่สองมือ
นี่สองไลน์เลยพี่ตั๊กเหมือนป่ะล่ะ
ก็พอค่าค่าเวลาก็พอค่าค่าเวลาไปได้
ไม่จริงเดียวบอกค่าเวลา น้องท่องเนื้อตั้งนาน ออกมางับยังหลุดเลยเห็นป่ะล่ะบ้าจริงเชียว
โอเค นี่คือตัวอย่างของโชว์วันนี้ว่าเป็นการร้องแบบนี้เป็นแบบ
ค่ะ
featuring กัน
อันนี้เป็นการเป็นการตั้งมาตรฐานให้กับเบิร์ดกับตีนาไว้เลยนะคะว่ามาตรฐานต้องอย่าต่ำกว่านี้
ก็โอเคนะ ใช่ใช่
เพราะว่าอันเนี้ยต่ำสุดแล้วเพราะว่าอันเนี้ยต่ำสุดแล้ว วันนี้ต้องชมตินาค่ะตินายังยังคงรักษามาตรฐานไว้อยู่
อืม
เบิร์ดก็นะอาจจะมีตกตกลงมาหน่อยเบิร์ดวันนี้
เบิร์ดกังวลนะเบิร์ดกังวลแล้วเบิร์ดต้องร้องประสานด้วยอ่ะ
เออเบิร์ดกังวล อืม
เออจากความทรงจำที่เคยมี
ประสานเสียมากอ่ะ
กับความทรงจำที่เคยมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอไม่ต้องใส่
ไอ้เบิร์ดร้องคนเดียวดิเบิร์ดร้องคนเดียวดิ
เวลาร้องเพลงจริงมึงเป็นคนจีนหรือเป็นงูเห่าไงแม่
มึงจับมึงจับคอกูดิตินามึงจับคอพี่เบิร์ดดิ
กลับเข้าไป
กับความร้องไม่
ความ
หนึ่ง
ได้ร้องร้องไม่ได้อ่ะ
กับความทรงจำ
เดี๋ยว
อ่ะหนึ่งสองตีนาด้วยหนึ่งสองสาม
ความทรงจำความทรงจำที่เคยมี
ว่าเขาสิ
เห็นป่ะไม่ได้ไงจับคอแล้วมันไม่ได้ไงป๋า
โอเคแต่ว่านี่เป็นถือว่าเป็น featuring เป็นโชว์เป็น
ตัวอย่างตัวอย่าง
ใช่ใช่
โชว์เป็นโชว์นะท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าใครเอาตะเกียบจิ้มตาแล้วโทษทีนะครับผมขอโทษ
เชิญ รีบรีบกลับมาใหม่ รีบกลับมาใหม่
รีบรีบไปหาหมอจากสู่แพทย์ปากซอย
ถือว่าทางรายการขอโทษอันนั้นเป็นเป็นส่วนที่ไม่ดีที่สุดของรายการแล้ว
กูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าจะโชว์บอกแล้วใช่ไหมไม่
ว่าอะไร
ไม่อาเขาหลังเปลี่ยนเพลงใส่เพลงนี้ไม่เข้าปาก
เชื่อ เออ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 
อืม
ยังเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียง
ยังจะร้องอีกเหรอ
เสียงหายกระทันหัน จะจะไป โอ้ยโอ้ยทำไมเสียงเสียงไม่ผ่านกล่องเสียง โอเคโอเคเชิญเชิญ
ไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
เชิญเชิญนะ
ไป
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับ คุณไก่
ทำขำๆแหละ